เคยรู้บ้างหรือเปล่าครับว่าทุกๆคนเนี่ยควรตรวจโรคไขมันโลหิตสูงเนี่ยตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีเป็นต้นไปครับหรือต้องตรวจทันทีถ้าคุณมีโรคบางอย่างที่มีส่วนสำคัญครับเช่นคุณเป็นโรคความดันโลหิตสูงเป็นเบาหวานครับเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดในครอบครัวตั้งแต่อายุน้อยๆครับหรือว่าคุณเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการสูบบุหรี่และก็มีน้ำหนักตัวเยอะต้องตรวจภาวะไขมันเลือดสูงทันทีที่เริ่มมีความเสี่ยงเหล่านั้นไม่ต้องรอจนถึงอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ ทุกคนคงจะพอทราบกันอยู่แล้วครับว่าไขมันเนี่ยแบ่งเป็นไขมันดีกับไขมันเลวครับไขมันดีเราเรียกว่า เอช ดี แอล ครับ เอช ดี แอล เนี่ยจะทำหน้าที่ในการนำพาคอเลสเตอรอลและกรดไขมันที่อยู่ตามอวัยวะต่างๆของร่างกายเนี่ยกลับเข้ามาสู่ที่ตับและทำลายครับและไขมันดีนั้นยังมีหน้าที่ในการป้องกันไม่ให้ไขมันเลวเนี่ยกลับเข้าไปจับกับที่หลอดเลือดแดงและทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ในอนาคตครับส่วนไขมันเลวครับเราเรียกว่า แอล ดี แอล ครับซึ่ง แอล ดี แอล นี้เนี่ยจะมีหน้าที่ในการนำคอเลสเตอรอลในร่างกายนั้นไปสู่อวัยวะต่างๆครับและไขมันเลวนั้นจะไปจับกับหลอดเลือดแดงทำให้เกิดภาวะหลอดเลือดอุดตันครับและเกิดภาวะหลอดเลือดสมองตีบหลอดเลือดหัวใจตีบและหลอดเลือดที่ขาอุดตันได้ในอนาคตครับ และคุณนะครับสามารถรู้ได้ว่าเรามีไขมัน แอล ดี แอล ในเลือดสูงหรือเปล่าด้วยการเช็คสุขภาพโดยการตรวจเลือดครับและถ้าผลเลือดของคุณออกมาแล้วว่า แอล ดี แอล เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปครับนั่นแปลว่าคุณมีไขมันตัวนี้สูงครับและวันนี้ครับผมจะมาเล่าวิธีในการลดไขมัน แอล ดี แอล สูงให้คุณฟังครับ โดยในข้อแรกนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าไขมัน แอล ดี แอล ที่สูงเนี่ยมักจะมาจากการกินอาหารครับและอาหารที่คุณควรหลีกเลี่ยงนะครับก็คืออาหารที่มีกรดไขมันอิ่มตัวสูงมีคอเลสเตอรอลสูงครับเช่นเนื้อสัตว์ติดมันครับอาหารประเภทที่มีเนยครับเช่นเค้กคุกกี้ครับแล้วก็อาหารที่เป็นเครื่องในสัตว์นะครับแล้วก็อาหารที่ทำจากน้ำมันทั้งหลายต้องระวังเป็นอย่างยิ่งครับ แต่ครับแต่ยังมีอาหารจำพวกปลาครับที่คุณสามารถทานได้เยอะเลยครับเพราะในปลานั้นเนี่ยมีกรดไขมันโอเมก้าสามอยู่ครับซึ่งกรดไขมันโอเมก้าสามเนี่ยจะช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล และก็ลด แอล ดี แอล ลงบางส่วนได้ทำให้ แอล ดี แอล นั้นลดลงและไม่ไปจับกับหลอดเลือดแดงทำให้คุณเป็นโรคในอนาคตได้ครับ และการออกกำลังกายครับก็ยังจำเป็นสำหรับทุกโรคครับและทุกๆคนครับการออกกำลังกายที่ดีนั้นจะช่วยลดคอเลสเตอรอลและ แอล ดี แอล ในร่างกายได้ครับแต่การออกกำลังกายนั้นต้องถูกวิธีครับคือครั้งละไม่ต่ำกว่า สามสิบ นาทีและ ห้า วันต่อสัปดาห์ครับโดยภาพรวมแล้วนั้นใน หนึ่ง สัปดาห์ควรจะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ จะเห็นได้ว่าภาวะไขมันโลหิตสูงหรือ แอล ดี แอล สูงนั้นเนี่ยก็เกิดจากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมครับ ทั้งเรื่องของการกินอาหารและเรื่องของการขาดการออกกำลังกายครับ แต่ถ้าใครนะครับไม่สามารถทำตามที่ผมแนะนำได้นะครับ ผมมีวิตามิน Fish Oil มาแนะนำครับ เป็นวิตามินที่กินได้ หนึ่ง เดือนครับ ในราคาต่อเดือนประมาณ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ช่วยเพิ่ม เอช ดี แอล ลด แอล ดี แอล ได้บางส่วนนะครับ มาแนะนำทุกคนสามารถ capture หน้าจอนี้นะครับ ส่งไปถามทีมงานใน inbox ได้นะครับ และอย่าลืมครับ การติดตามการรักษาด้วยการตรวจสุขภาพประจำปี การเจาะไขมันในเลือด และหากไขมันในเลือดสูง เจาะเลือดทุกๆ สาม เดือนเพื่อติดตามการรักษาอย่าลืมนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปของด็อกเตอร์ไมค์นะครับ สามารถติดตามได้ สาม ช่องทางนะครับ คือ TikTok Facebook นะครับ และ YouTube นะครับ search คำว่าหมอสมองครับ จะเจอผมเป็นชื่อแรกนะครับ และฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ